สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
เอ้า แกมาทำอะไรที่นี่
ท่านเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมถึงต้องถามเหมือนกลัวว่าผมจะทำอะไรด้วยล่ะครับ
<laughs> เออว่ะ ฉันชอบนะ ชอบความอวดดีของแก ดีจริงๆมันทำให้ชีวิตของฉันมันตื่นเต้นขึ้นมัน สนุกขึ้น แกอยากจะทำอะไรก็ทำนะ แต่ก่อนที่จะทำ คิดถึงคำพูดของฉันไว้ เยอะๆ
ผมได้ยินว่าตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีชื่อท่านชิงตำแหน่งด้วยใช่ไหมครับ
อืม
แต่การชิงตำแหน่งครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ง่ายนะเพราะว่า ท่านมีท่านไตรเป็นคู่แข่ง แล้วจากที่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยท่านไตรเนี่ยทำผลงานดีๆไว้ไม่น้อยเลยนะ ดีไม่ดีเนี่ยภาพลักษณ์ดีกว่าท่านอีกนะครับ
เกมยังไม่เริ่ม ยังไม่ต้องเยาะเย้ยกันนะ
ผมไม่ได้เยาะเย้ย แต่ผมแค่ มาถามแล้วก็มาเตือนท่านในฐานะ ลูกชายคนหนึ่งที่รักพ่อมาก คือตอนนี้เนี่ยโอเค ท่านต้องการ ภาพลักษณ์ที่ดีข้อหนึ่งละ สองคือ ประวัติที่ใสสะอาด และจุดผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเก้าอี้ตำแหน่งในฝันของท่านอาจจะ ลอยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เลย ลูกชายครับ มดก็คือมด ถึงแม้ว่ามันจะพยายามมากสักแค่ไหน มันก็ไม่มีวันล้มช้างได้หรอก
<laughs> ผมว่าตอนนี้ท่านดูเครียดๆนะท่านถึงคิดในแง่ร้าย <laughs> เต็มไปหมดเลย ผมไม่ได้จะ ขู่อะไรท่าน แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ถ้าท่านไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของผม ผมก็จะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของท่าน ถ้าท่านไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการชิงตำแหน่งของท่านก็ไม่มีอุปสรรค
อืม แกกำลังจะขู่ฉันจริงๆว่าถ้าฉันเข้าไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของแกมากแล้วแล้วก็การชิงตำแหน่งของฉันมันจะมีอุปสรรค อืม เข้าใจ
ท่านเคยได้ยินไหมครับว่า คนที่รู้เรื่องเรามากที่สุดคือคนที่น่ากลัวที่สุด นี่ท่านคงไม่มีใครรู้หรอกว่าครอบครัวเราเนี่ยมีเรื่องบันเทิงขนาดไหน เอาใจช่วยนะครับ
<laughs> อืม ขอบใจลูกชาย
สวัสดีครับ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคย